ายเชือกมากนะแม่ๆ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม นี่นายกลัวช้างครับ กลัวช้าง นี่นะครับ ทีมงานทองแท้ก็มานะครับนี่ ครับผม นี่ทีมงานแซมสัน โอ้ ไป ไป รีบเดิน รีบเดิน นี่นะครับ เจอพี่ชายอั่งเปาด้วยครับผม นี่ครับพี่ชายอั่งเปานะครับเนาะ เหมือนแม่แตงกวามากนะครับผม ขุนเงิน โอ้ ช้างเยอะมากนะครับ รอ รอ รอนะครับผม โอ้ ช้างเยอะนะครับ ช้างเยอะ ฮะ อ้วนเหรอ ดูนะครับ ช้างพลาย ช่วงหลังนั้นตัวไหนนะ เชือกไหนเนาะ โอ้ นะครับ นี่แซมสัน
รถมาเลยครับ รถมาเลย รถมาเลย
โย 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 โอ้ พี่เล็กคือใกล้ผมแท้ กลัวเหมือนกันนะครับแม่ๆ เลี้ยงช้างกลัวช้างนะครับ นี่เนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะครับผม หัวใจ นี่นะครับ แต่ละเชือกนะครับ ต๊อบ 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 นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม จะรีบไปทำไหน ครับ สวัสดีครับผม มาครับแม่นะครับ มาครับผม รู้จักชื่อช้างก็บอกด้วยนะครับผมเนาะ รู้กันหมดนะครับแม่ อันนี้พี่เส ไอพี่ขวัญนะครับ ขวัญเมือง
ไปละ ไปละ ไปละ
นี่พ่อใหญ่ครับ เอ้ย อย่าดึงนะ ถ่ายกล้องอยู่ นี่สีทับไทยนะครับแม่ๆ อันนี้ทองเงินนะครับ นี่ สวัสดีครับคาริน โอ้ นะครับ ทองเงิน งาออกยาวอยู่นะครับผม นี่ ผู้ใหญ่เมาบ้านโมงเลย แต่เมากินบ้านโมง
เมาหกร้อย
หนุ่มเสกนะ อ๋อ มันเต้นรุ่ยจ้ะ
เพชรโม เพชรโมอะไรเนี่ย
มันเต้นโมแต่นี่
เพชรโมอะไรเนี่ย
อ๋อ แต่ถ้าอันนี้ตั้งขบวนซื่อๆ อ๋อ ผมนึกว่าแห่แล้วนะครับ นี่เพิ่งตั้งขบวนนะครับผม ได้เอาช้างมาเปล่าครับ ไม่ได้มานะครับ แม่ๆ มาแต่คน มาแต่คนนะครับเนาะมาดูพี่ๆเขานะครับ
ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังส่งสิ่งออกมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนเบอร์โทรยังบอก
นะครับเนาะช้างแต่ละเชือก นะครับหล่อๆทั้งนั้นนะครับผม
แล้วก็มองส่งสายตามองจะลงอ่อนร้อนลำ ก็อยากดู
ช้างตัวนี้งาสวยนะ ทองแท้ งามมาก
แต่ละโน หัวใจ ตาได้
ฮะ นี่เป๊ปซี่ก็มา
อย่าโมน้ำเพิ่นเด็กสาว
นี่ครับเป๊ปซี่เป๊ปซี่
ขายแก้วเหรอคะ
นี่นะครับหนุ่มหล่อของเราเป๊ปซี่นะครับผม พี่ขันไม่ได้มาบ่พี่ขัน นายระวังรถเมื่อก่อนเคยอยู่ด้วยกันนะครับแม่แม่เป๊ปซี่นะครับเนาะ ตอนทำงานอยู่ ตอนที่ทำงานอยู่หมู่บ้านชาวเขานะครับ เมื่อก่อนเป๊ปซี่งาสั้นๆเดี๋ยวนี้งาออกไวมาก
จะสอบฟังลำโตไอ้บ่ว่าหัวใจช้ำจะสอบฟังลำโตไอ้
อันนี้ตัวไหนนี่
มีงานเธออย่าลืมเออสู้
ไผ่แก้วปะ
ส่งผมให้สู้เพิ่นเก็บ
อันนี้พลายแก้วนะครับผม นี่พลายแก้วน้องต๊อบ จำได้ไหม สวัสดีครับพี่ขัน
ครับ
นี่เนาะวันนี้พาลูกชายมาร่วมงาน ปันขันก็มานะแม่ พี่เดินทิ้งมากมีหนีเที่ยวใช่ครับนะครับหนีเที่ยวนะครับผม สวัสดีครับควาต้า พลายคู่ขัน พี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์ เมื่อก่อนทำงานอยู่ด้วยกันนะครับแม่สองเชือกนี้ อยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนเชือกนี้นะครับเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆนะครับเคยเห็นตั้งแต่ อยู่กับแม่แตงกวานะครับตั้งแต่คลอด นะครับเนาะ นี่คือพี่ชายอ่างเปานะครับ เห็นตั้งแต่คลอดตัวแดงๆนะครับแม่ๆตอนนั้นทำงานอยู่ด้วยกัน ที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะครับน้อง เมื่อก่อนชื่อพบรักนะครับ แต่มาอยู่นี่เปลี่ยนเป็น อะไรนะ คุณเงินนะครับ ฮะ
ผู้สาวแก้มแดง
ตัวนี้ชื่ออะไรเนาะ สวยนะครับตัวยาวมาก ทางนี้ตัวยาวมากนะครับผม
แต่ว่าสีบัวหัวแหละนะ
ตัวนี้ทีมช้างพังนะครับแม่ๆเนาะ ช้างพังเยอะเลย
เขามีรถ
วัดอยู่ไกลไหมทิศ
ของยงแอม
ชัดวัดอยู่ใกล้บ้านครับป้าโกโก้วัดอยู่ใกล้บ้าน ฮะ
เป็น
อยู่นั่นแหละ
ตรีมีดาว โชคชัยร้อยบาท
อันนี้น่าจะเป็นทีมบ้านท่าลาดนะครับผม
พัดคอกระเท ตากูหน่อยนะตากูหน่อยย้อยยอดยอดอยากจะมีรถปิกอัพขับเรือ
วัดหนองพยอมครับ
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์
วัดป่าหนองพยอมนะครับผม
อยากจะกู้
บ้านพี่มานพลเงินนะครับแม่ กฐินผู้ใหญ่เหมานะครับผู้ใหญ่เหมา สวัสดีครับโอ้น้องมอส ได้เจอกันนะครับอยู่พัทยาก็เจอกันมานี่ก็เจอกัน อันนี้พายอะไรบ่ชัยมงคล นี่นะครับ เมื่อก่อนควานน้องใบเตย เอาแล้วไพ่เบิง แล้วไพ่เบิงใบเตย
เคยได้สายลมเขาดิ
อ๋อเขากลับมาเลี้ยงแล้ว
สองไทย
กลับมาโดนเลยบ่
เขา
อ๋อนะครับ
มาอวด เป็นตำรวจรอยตรี
ช้างสุรินทร์สุดยอดมากครับ
โลก
ทั้งสุรินทร์ทั้งบุรีรัมย์นะครับแม่ๆรวมกันนะครับเนาะ
ส่วนตัว
เยอะนะครับเยอะ
พัดทองอาเท น้ำตากูหน่อยน้ำตากูหน่อยย้อยย้อยย้อยอยาก
อันนี้ทีมไหนเนาะนี่ทีมน่าจะเป็นทีมบ้านทลาดนะครับ
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเลย อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
ติก็จะได้ตาออล ติออลไปเนี่ย กลัวอย่างนี้ กลัวช้างครับกลัวช้าง ครับอย่าใกล้ถึงอย่าใกล้อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปเลยไปให้สุด
ไปขึ้นตรงคอนกรีตได้ไหม
อู้นะครับช้างเยอะมากนะครับแม่ๆ นี่นะครับ เจอ superstar นี่เจอพ่อนาโนนะครับพ่อนาโน นี่พ่อนาโนครับนี่นะครับเนาะ แม่ๆอาจจะยังไม่เคยเห็น ว่ากินธงด้วย มาอยู่นี่ชื่ออะไรพี่เหลิม ชื่อออมสินนะครับเมื่อก่อนอยู่นั่นชื่ออะไรนะ นำโชคนะครับนำโชคนี่พ่อนาโนนะครับแม่ๆเหมือนโนโนะไหมครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นช้างบ้านนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับนะฮะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเจอกันนะครับเนาะ สวัสดีครับนะครับผม
เอานึกว่าไม่มา
มานะครับมาไม่มาไม่ได้นะครับวู้ มาแล้วนะครับลุงเสก
ไอ้ลูกแรงเจ้านี่ลูกแรงเจ้านี่
ลูกแรงนะครับผม
ลูกแรง
นี่พ่อนาโนนะครับเนาะ
โอ้ใช่ออมสินนี่ว่า
นี่ครับหล่อมาก โอ้ลากกระถินมาแล้วนะครับ หนุ่มเสกแซมสันแล้วก็ทองคำนะครับแม่ๆโอ้ช็อตเด็ดเลยนะครับผม งามทุกเชือกครับงามทุกเชือก โอ้นายถอย หนุ่มเสกนะครับโอ้เพิ่งหายจากตกมันนะครับแม่ๆ
เราทำไมไปบนเราเลยเหรอ รอ
นี่ลุงเมานะครับนั่ง นี่พี่แซมนะครับพ่อลูกกัน นะครับส่วนทองคำนะรับลากองค์กฐินนะครับแม่ๆอู้สวยมากครับผม นี่ ทองคำนะครับ นี่ลากองค์กฐินนะครับเนาะ นะครับ ครับ นะครับแม่แม่ อะไรเนาะ ครับ เดี๋ยวมาต่อกันไลฟ์หน้านะครับแม่แม่สำหรับไลฟ์นี้นะครับขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเนาะเดี๋ยวเป็นคลิปเป็นตอนๆไปนะครับแม่แม่ครับนะครับ ครับผมจำได้ครับแม่แม่จำได้ครับนะครับผม นี่ ขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันอีกทีไลฟ์หน้าครับต่อนนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ